เจือนมากหลังสุดท้ายไม่หาย ไผ่เปิดโหมดง้อแฟนน้ำตาล เรียกได้ว่าก็น่ารักมุงมิ้งสุดๆสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างนักแสดงหนุ่มไผ่พาทิศและนางเอกสาวน้ำตาลพิจักขณาแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าพี่ไผ่ไปทำอะไรขัดอกขัดใจนุงน้ำตาลหรือเปล่าถึงได้โดนงอนเอาจนต้องงัดสารพัดวิธีมาง้อแต่ก็ไม่หายงอนสักทีจนต้องใช้ไม้เด็ดด้วยการทำตลกใส่แฟนสาวหวังไว้ว่ายังไงแฟนสาวก็ต้องหายงอนแน่ๆแต่บทสรุปที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่คิดโดยไผ่โพสต์ภาพเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวกำลังตามง้อแฟนสาวที่กำลังงอนตุ๊บปองใส่อยู่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอดไผ่พาทิศพร้อมระบุแคปชั่นว่าแฟนงอนงอไม่หายก็ตลกใส่ไปเลยครับสรุปโดนด่าฮ่าฮ่าโถเอ็นดูจริงๆพ่อเอ๋ย